โอ้ ตัวหนึ่งเกือบเป็นโลแน่นี่ นะ แล้ว เครื่องพี่น้อง ซอยหัวไชไข่ ผักข่าพริก หอมแดง ใส่เข้าไปเลยครับใบมะกรูด หัวหอม ใส่ลงไปเลย ใส่ด้วยบัก ขามครับว่าท่านใส่แต่ที่แรกใส่ลงไปเลย สักครู่ครับบัดนี้ ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับหนุ่มไทบ้านนี่คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาต้ม ปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลาไหลแล้วหาพี่น้อง นี่ครับ นะครับต้มเปตรปลาไหลเด้อพี่น้องนี่ ล้างเรียบร้อย คลุกขี้เถ้าเรียบร้อยแล้วครับนี่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว นะปรุงกันเลยครับวันนี้ นะนี่ครับเครื่องที่เราคั่วไว้ ที่มีข่าตะไคร้แล้วก็พริก ใบมะกรูด เนาะตะหอมแดงครับ คั่วเรียบร้อยครับพี่น้องใส่เข้าไปเลยครับ ซอยแล้วก็ไปคั่วมันจะหอมนะครับ ใส่เกลือลงไปเลยครับ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่รสดีลงไปครับ
แซ่บใส่รสดี
ใส่น้ำปลา ที่ขาดบ่ได้ครับนี่ ผงนัวใส่ลงไป แบบนี้ เดี๋ยวน้ำร้อนก็ได้พี่น้อง น้ำร้อนก่อนยังเอา ปลาไหลลงครับนี่จะเอาเอียนลงไป มันยังบ่คาวครับพี่น้องสักครู่ครับ
มันหก
นะ เดี๋ยวแล้วก็ ใส่ปลาไหลลงไปพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ ลงไปเลย น้ำพดแล้วใส่ปลาเทียนลงไปเลย
สิงใหญ่
เป็นไง
อืม
โอ้
นะต้องใส่ด้วยบักขามครับว่าท่านได้ใส่แต่ที่แรกใส่ลงไปเลย
สิงใหญ่
โอ้
มา
โอ้ยแดดก็ร้อนอันที่ก็ตั้งไม่
นะสักครู่ครับบัดนี้
โอ้ย
สักครู่สักก่อน
จมพอหัน ของปลาบ่มันดินปลา
เดี๋ยวปลาบ่หมุน
ไปของมันที่จะกินเนาะ
แดดงามครับ
แดงมาเกี่ยวมาหมด
เออ
ขันเทิง ปลาบ่ลงล่าง
ใส่กะเพราลงไปพี่น้อง กะเพราตบท้าย กะเพราบ่หลายปานใดกะเพราก็ได้อึด
ก่อนตั้งแต่ได้6 ตัว 7 ตัวก่อน
ตัวใหญ่บ่ทันสุกปานใดเนาะ จะข้าวก่อน
เสืออะไร
จะข้าวครับ เปิดเบิ่งดูบาดนี้ เอ้ยได้ที ใส่หอมลงไปครับบาดนี้ ตบท้ายด้วยหอม เรียบร้อยบ่เนี่ยได้เรื่องบ่ ได้เรื่องแล้วพี่น้องบาดนี้
โอ้เปื่อยคัก หนังท้องบ่เห็นเลย
จัดเสิร์ฟครับบาดนี้ ยังมาครับบาดนี้
จะได้เรียกจนตาย
เทดำเลยบาดนี้
เรื่องอยู่หั่นเอาไป
เทเลยเทเลย ดำเลย เอ้ยขาคอบาดนี้
เป็นตะลุนอยู่
บ่ขายขายของเจ้าของเนี่ยเขาบ่เบิ่งบัด
ตูนค้อนตูนค้อน
เขาก็ไปบัด งัว
อ่า
เบิ่งเองกัน
โอ้ยเจวนี่
เขาดูเขาจะซื้อไหมบัดนี้ได้หยังเห็นมวยเจ้าของ
ฮะพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อมื้อนี้
อ้าว
ต้มปลาไหลครับต้มเอียนครับพี่น้อง
สดพญมน
เอียนใหญ่ครับ
ถือ
โอ้เอียน
หมูใหญ่จงอางเลย
ส่วนเบิดได้น้ำนี่เด้อ ฮะพี่น้อง
เบิ่งเลยครับเบิ่งเลยครับเบิ่งเลยครับ
เอ้ย
ขนาด
ตัวใหญ่ๆเลยครับ ของแท้เลยครับ
คนโอ้เลย
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเครื่องในมันก่อนเบิ่งเครื่องในเบิ่ง
ข้างในบอกเบิ่งบีมัน
บีมัน
เบิ่งสีมันก่อนเสร็จแล้ว
โอ้ยนายบ่
บีแตกแล้วบ่คือจังได๋
บ่เห็นถูก
อิ่มน้ำกูในนาย
อยู่วางนี่ตัวบีมัน
พี่น้อง
อยู่วาง
เอียนใหญ่ครับโอ้เปื่อยเปื่อยอยู่ได้เนาะ
เอี่ยมน้ำเลย
แม่นอยู่บ่
มันลำลายบ่หยดจักเทื่อเว้ยฮะ
จัดการเลย
เอา
เดี๋ยวพอจังใส่เอา
แล้วมาแต่ไหนตัวนี้มันก็เราก็เดี๋ยว
หาบี
บีคือ
ฮะเอาไปพ่อใหญ่
จำ
ใกล้ๆครับใกล้ๆเอาพ่อใหญ่มุ่นนั่งเลยนั่งนั่งนั่ง
มันสิมี
มาเด้อพี่น้องเด้อกินต้มเอียนนำกันเด้อพี่น้องปลาไหลครับปลาไหลใหญ่
เบิ่งหามันก็ดู
ทุน
โอ้ย
อะไรหาบีบ่
หาบี
บีแตกบ่คือจังได
เสียบแตกเลยนะ
เขาเสียบแตกแล้วนะ
นี่
แม่น
แม่นบ่
เขาเสียบแตก
เอามาให้เบิ่ง
อ้าว
เออ
น้อยหนึ่งก็เป็นผลบ่
นั่นคือผล
แต่ก็บีง่วนมาใส่
บีงัวบ่บ่มีไปอยู่นี่
มาพี่น้องมา
เพื่อนเพิ่น
แซ่บนำกันเด้อครับเด้อ
เอามาใส่
มีแล้วเนาะ
บีมาใส่
ดึงดึง
นะพี่น้อง
เลยครับแซ่บๆเลยครับแซ่บๆเลย
เอี่ยมน้ำเองแป้ง
โอ้เป็นตะห่อนนะครับนี่เป็นตะห่อน
<laughs> โอ้ย
เยี่ยม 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 ของแท้
ของแท้ ของแท้ครับ
เอาเย็นๆ
บ่มีไข่เลยบ่
เอาสิเอาฮ้อนเย็นก่อนบ่
โอ้ย
เฮ้ย
น้ำอิ่มไปแล้วคุณเด้
นะ ซดเข้าไปเด้อ น้ำหลายๆนะ
เออ ตัวน้อยๆ มันแบบไปใส่ตัว
น้อย ตัวน้อยมีบีอยู่ไว้ มีบีอยู่ติด เออ
คือว่าบ่เปื่อย คือเปื่อยดีแท้ โอ้
ครับ
เป็นไง ครับ
คือทอดเจียวได้เนาะ
นะพี่น้อง มาให้เข้าไปให้
ทอดเจียวเด้
นะพี่น้องกินนำกันครับ
มา
นะครับ กินนำกันหลายคนครับ มื้อนี้แซ่บๆ นำกันครับ
ลองดูผู้ละ
น้ำพญายักษ์เข้ามาเด้อ
ผู้ใหญ่ เอาใส่ผู้ละบ่วงละบ่วงเขาบ่รู้ ส่งไปเขาเบิ่ง
ให้ค่ะ
เย็นซะก่อน
ใส่กันเลย
โอ้ ฮ้อนครับเนาะ นี่แล้วมันจังแซ่บ สดฮ้อน
คือเก่า คือเก่า
คือเก่า พรศักดิ์คือเก่าครับพี่น้อง นะ แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้
แซ่บคือเก่า
มื้อนี้หมานครับ มื้อนี้ได้เอียนมา ได้เอียนใหญ่มากครับมื้อนี้
เขาหาจังได๋
พี่ศักดิ์ครับ ครับพี่น้อง เอ้ย สดเข้าไป ม้วนสดเข้าไป
เขาไปเสียบ เขาไปเสียบเอา
ครับ อันหัวหน้าบอยเขาไปสัก
หัวหน้าบอย
ครับ
บ่แม่นหัวหน้าบอย หัวหน้าบอย
หัวหน้าบอย
มันเฒ่ามันเก่งเด้ อันนี้ก็ของมัน
นี่พี่น้อง มื้อนี้แซ่บๆ นำกันครับ ช่วงเที่ยง
หัวหน้าบอย
อยู่ฮ่มม่วงนี่แหละครับ กินข้าว อยู่ไฮ่อยู่นา
บ่แม่นพ่อเฒ่า หัวหน้า
มันเป็นแต่หัวหน้าใหญ่นะ
อากาศร้อนๆ สดร้อนๆ ครับ มันจังมีแฮง
เห็นซะก่อน
บ่ได้นอน
นะพี่น้อง กินข้าวนำกันแซ่บๆ ครับ
กันเด้อ แซ่บๆ แซ่บ
โอ้ แซ่บดีขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ผัดเผ็ดเผ็ดเผ็ดข้าวเจ้า
ใส่ข้าวเจ้า
สดเข้าไป พ่อใหญ่มนต์ สดเข้าไป
เบิดเท่านั้น
มันจะเห็นน้ำคนได้หลายอย่าง
สดเนาะ
ตัวน้อยมันจังสุกซอย หยำเครื่องกระดูกมัน